สวัสดีครับ สวัสดีพี่สวัสดีน้องคือเก่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็พบกับผมอีกคือเก่านะครับผมกับหนุ่มนครไทยนะครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมาดักปลาไหลคือเก่าครับแต่วันนี้ผมจะเอา เหยื่อปลาครับผมเป็นหัวปลานะครับ ดักเป็นเหยื่อนะครับเอา ใส่เหยื่อให้พี่น้องได้ดูกันเลยครับ คือเก่านะครับพี่น้อง นะ ดูกันที่ไม้ไม้ครับผมวันนี้จะเป็น บ่อน้ำดึกดำบรรพ์ครับผมดึกดำบรรพ์ปลากล้วยนะครับผมเป็นบ่อน้ำที่อยู่นานละแต่ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไป พี่น้อง เอา ผมอิไซไว้ตรงนี้แหละครับผม เป็นสไล ลองดูครับ วันนี้เหยื่อใหม่ ทับไว้หน่อย <laughs> ทับไว้หน่อย เดี๋ยวมันไป ทับไว้หน่อยลูก ทับไว้หน่อยโอเค เดี๋ยวติดปลาเดี๋ยวมัน ปลาจะพาไปนะครับ จมน้ำเดี๋ยวปลาตายเอาโอเคเดี๋ยวไปดูล่างไม้กันครับพี่น้อง อ๋อ หลังไม้ก็ตรงนี้เลยครับพี่น้อง แถวปากทอเนี้ย โมเมนต์ขันขันคองครับขันคอง โอ้ปลาเลยนี่ น้ำบุญเลย เอา เดี๋ยวไปดูปลาไหลครับดีกว่า ดักตรงใดได้เนาะ <coughs> เอาเอาตรงนี้เนี่ย น่าจะมีตัวอยู่ครับผม วันนี้เราโอ้โหน้ำลึกดินะ น้ำน่าจะลึก ไม่เป็นไรถอยมา เอา ดักไว้ตรงนี้เลยครับเอา ไปไปลังไม้ครับ อ่ะ บ่อนี้ ลองไว้ตรง หัวมุมปลาลกๆนี้แหละครับผม เอา ดูกันดิว่ามันจะเป็นยังไง ดูครับผมจะ ปักไว้ครับ กัน กันมันไหล กันมันล่วงครับเอา โอเค หาอะไรคุมไว้เด้ เอา ไป บริเวณนี้น่าจะมีนะ น่าจะมีปลาไหลหน้าแถวนี้ เอา โอ้หมายน่าจะเด็ด เด็ดดีเหมือนกัน แหวกหน่อยครับ แหวกหน่อย อืม ยัดเข้าไปเอา กันไว้แล้วพี่น้อง โอเคไป ตรงนี้ น่าจะเด็ดครับน่าจะมีตัว อึ๊บ เย่เข้าไปเลย พี่น้อง เย่เข้าไปเลย เอาต่ำลงกว่านี้หน่อยดิ เอาโอเค แค่นี้แหละครับไป ดูดิมันมี รูปลาไหลไหม ลักษณะ โอ้น้ำใสได้ครับพี่น้อง เอาไม่เป็นไร ใส่มันแถวเนี้ย นี่มีตัวอยู่วะ อืม เอา ไป ไปกันอีกไหมครับ มาพาพี่พาน้องมาใส่ลังสุดท้ายมันม่านกันครับ ตรงนี้ หมายน่าเด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยว แปลกปลาก่อน หมายเด็ดเด็ดครับ ตูดโผล่ไว้ตูดให้โผล่ไว้ ตูดให้โผล่ไว้ เดี๋ยวปลามันจะตาย ตูดโผล่ไว้ครับผมหาอะไรค้ำไว้เอา เอาโอเคทิ้งไว้นี่แหละครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ ตอนเช้านะครับมาลุ้นตามกันนะครับ ไว้เป็นสไลด์ อ่ะไป ลุ้นกันตอนเช้าครับ มาครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลามายามแล้วนะครับผม กับบรรยากาศเช้าๆนะครับ อากาศสดใสสดชื่นนะครับ มา เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปลุ้นนำกันเลยครับผมว่าอีเป็ดจะได หลานของเราวันนี้เอาไปพี่น้อง เอามาลุ้นกับหลังแรกกันเลย เป็นยังไงเนาะ มีตัวให้เราหรือเปล่า โอ้ เบาครับ <laughs> มีแต่อาหาร อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหลังอื่น มาลองดูหลังนี้กัน หนักป่ะครับพี่น้องเอา โอ้โหเบาอีกแล้วเอา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ เอ นี่นี่ อืม จมน้ำขนาดนี้นะ มีตัวไหมจมจมเนี่ย โอ้โหเบาหยอง เอาไม่เป็นไรไป หลังใหม่ เอามาดูหลังนี้กัน เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้ หลุดไปแล้วครับโอ้ย มาดูหลังนี้กันดิมันเป็นยังไงครับผม เออ มันจะพอได้ไหม อ๋อ หนักนะ ไป ไปลุ้นกันหลังสุดท้ายครับพี่น้อง เออ วันนี้มันเป็นยังไงเนาะ ทำไมมันเงียบแท้ เดี๋ยวเก็บก่อน หลังสุดท้ายกันเลย อืม เอา ตัวใหญ่เลยพี่น้องโอ้โห หลังสุดท้ายเอาจนได้ครับโอ้โหเราก็นึกว่าจะแห้วซะแล้ววันนี้เอาเอาไปแล้วไปแล้ว อือหือ โอ้ยังพอได้ ยังมีตัวเอาโอเค โอ้โหไอเราก็นึกว่าแห้วอืม มีให้พี่น้องได้ดูอยู่เนาะเอาโอเคครับผม ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์กดหัวใจกดติดตามแล้วก็กด subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับผม อ้าวขอบคุณที่ติดตามรับชมครับโอ้ เอาเอาเอาอย่างมันอยู่ครับยังพอได้ ผัดกะเพราอยู่เอาโอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ